ตำบลแกใหญ่ มีอาคารสถานที่สำหรับดำเนินงานสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตั้งอยู่ที่ห้องข้อมูลข่าวสารสนเทศตำบลแกใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลแกใหญ่ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้เป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนการทำงาน การพบปะ พูดคุยแลกเปลี่ยน สำหรับการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของตำบล ทิศทางการพัฒนาหรือวิสัยทัศน์ตำบลแกใหญ่ ตำบลแกใหญ่ รวมพลังรัฐราษฎร พัฒนาชุมชนทุกด้านให้เข้มแข็ง ร่วมแรงอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนกิจกรรมโดยคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามแผนปฏิบัติการในระดับตำบล โดยมีนายพิสูจน์ ดีเลิศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแกใหญ่ เป็นประธานคณะทำงาน โดยดำเนินการภายใต้กระบวนการทำงาน ห้า ร่วม ประกอบด้วย หนึ่ง สร้างความรู้ความเข้าใจร่วมกัน สอง กำหนดความต้องการร่วมกัน สาม ร่วมกันจัดทำสารสนเทศ สี่ แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ร่วมกัน และ ห้า เผยแพร่และบำรุงรักษา ผลการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนด้วย ซี ไอ เอ โปรแกรม ระดับตำบล จากการนำข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช สองค และข้อมูลอื่น ๆ ของแต่ละหมู่บ้าน มาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม จี ไอ เอ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลและสารสนเทศอย่างง่าย โดยมีค่าคะแนนระดับปัญหาจากน้อยไปมาก ซึ่งค่าคะแนนนั้นแต่ละสเกลนั้นจะแสดงถึงระดับปัญหาแต่ละด้าน บ่งชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของปัญหา ส่งผลให้หมู่บ้านเกิดความตระหนักว่าควรแก้ไขหรือพัฒนาด้านใดก่อน โดยตำบลแกใหญ่ได้นำผลการวิเคราะห์ดังกล่าวมาใช้ในการจัดทำระบบสารสนเทศของชุมชน ของตำบล เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้ง ห้า ด้านได้แก่ หนึ่ง ด้านสารสนเทศเพื่อการพัฒนาอาชีพ สอง สารสนเทศเพื่อการจัดการทุนของชุมชน สาม สารสนเทศเพื่อการจัดความเสี่ยงของชุมชน ภูมิคุ้มกัน สี่ สารสนเทศเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจน ห้า สารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการชุมชน และจากผลการวิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าวพบว่า ประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลแกใหญ่ เรียงลำดับประเด็น จากมีปัญหามากที่สุดไปหาประเด็นที่มีปัญหาน้อยที่สุดดังนี้ อันดับที่หนึ่ง การแก้ปัญหาความยากจน ค่าคะแนน หนึ่งจุดแปดศูนย์ อันดับที่สอง การพัฒนาอาชีพ ค่าคะแนน หนึ่งจุดแปดเจ็ด อันดับที่สาม การจัดการทุนชุมชน ค่าคะแนน หนึ่ หนึ่งจุดเก้าสาม อันดับที่สี่ การจัดการความเสี่ยงชุมชน ค่าคะแนน หนึ่งจุดเก้าสาม อันดับที่ห้า การบริหารจัดการชุมชน ค่าคะแนน สองจุดศูนย์ศูนย์ จากผลการวิเคราะห์ข้อมูลในภาพรวมตำบล ทำให้เห็นถึงปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไข และจำเป็นเร่งด่วน โดยตำบลแกใหญ่ ได้คัดเลือกประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต ได้แก่ การพัฒนาคุณภาพชีวิต แก้ไขปัญหาความยากจน เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหาต่างๆ และผลการดำเนินงานของตำบลแกใหญ่ ที่ผ่านมาให้ประชาชนทุกหมู่บ้านในตำบล มีการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริม การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือน เหลือสามารถจำหน่ายเป็นรายได้ให้กับครัวเรือน ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน และนำไปสู่เป็นตำบลต้นแบบสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และขยายผลสู่ตำบลอื่นต่อไป ผลการแก้ไขปัญหาความยากจน มิติที่อยู่อาศัย ผู้สูงอายุ คนพิการ ของบช่วยเหลือประเภทปรับสภาพบ้าน งบประมาณหลังละ เจ็ดหมื่น บาท จากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพทางจังหวัดสุรินทร์ จำนวน ห้า ครัวเรือน ผู้สูงอายุ คนพิการ ของบช่วยเหลือประเภท ปรับสภาพบ้าน งบประมาณหลังละ สี่หมื่น บาท จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ จำนวน สี่ ครัวเรือน
กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรมอำเภอเมืองสุรินทร์ การทำบุญตักบาตร จากนำไปจัดเป็นชุดเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อนำไปมอบให้ประชาชนผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่ตำบล และซ่อมสร้างบ้านให้ครัวเรือนยากจน ฝึกอบรมอาชีพครัวเรือนยากจนตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชน เพื่อให้ครัวเรือนยากจนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพ และให้ครัวเรือนยากจนได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเอง และส่งเสริมผลิตภัณฑ์ผ้าไหมให้เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน พัฒนาด้านช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าที่สามารถติดต่อได้ทั้งช่องทางออนไลน์และช่องทางออฟไลน์ ส่งเสริมการตลาดโดยเน้นการสร้างความแข็งแกร่งของตลาด ภายในชุมชน ฝึกอบรมให้มีทักษะในการขายและการบริการ สร้างคุณค่าและภาพลักษณ์ของผ้าไหมให้โดดเด่นมีระบบด้านการบริการที่ถูกต้องและรวดเร็ว ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการภายในชุมชน พยายามปรับปรุงประสิทธิภาพและคุณภาพธุรกิจของตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถแข่งขันและอยู่รอดได้อย่างยั่งยืนต่อไป